ซื้อขนมรังผึ้งจากตลาด ตันติชัยมา พอ กินไปแล้วหนึ่งคำแล้ว นึกขึ้นได้ว่ามันอาจจะเป็นสำลีเหมือนที่เขาคนอื่นเขาโพสต์มา เราก็เลยเอามาทดลองเหมือนเขาทำมั่ง เอาไอ้หมูหยองปลอมเนี่ย ไปแช่น้ำ ปรากฏว่าเป็นสำลีจริงๆ แล้ว เราจะทำยังไงประเทศไทยเราจะไปเชื่อใจใครได้ ร้านขายของ ร้านขายขนมเล็กๆก็ยังเป็น ไม่รู้ว่าเขาตั้งใจทำหรือไปซื้อ ไอ้หมูหยองปลอมนี่ที่อื่นมาเนาะ สำลีชัดๆเลยดึงออกมาก็เป็นสำลี เดี๋ยวจะทำให้ดูนะ มันใส่สีซะจนเหมือนแล้วมันเหนียวหนึบเลยเอามาแช่น้ำแล้วมันเหนียวเป็นสำลีเลย นี่มันขนาดมันรังผึ้งอันละ15 บาทนะ เนี่ย ถ่ายเองทำเองเห็นก็ไม่ชัด เนี่ยสำลีเลย สำลีเลยค่ะ เป็นสำลีชัดๆเลยอ่ะ ไม่ได้แกล้งว่านะนึกขึ้นได้ว่าโพสต์มาอันหนึ่ง ขนมรังผึ้งอ่ะ มันเป็นสำลี สำลีเลยอ่ะเนี่ย ดึงก็ยังไม่ขาดเลยเนี่ย สำลี มันทำ จิตใจมนุษย์มันทำด้วยอะไรเดี๋ยวนี้ มันเคี้ยวไม่ขาดเลยเนี่ย แต่มันนุ่มๆเฉยๆ เนี่ยสำลีค่ะ ต่อไปใครไม่ต้องซื้อเลยไส้หมูหยองไม่ว่าจะเป็นยี่ห้ออะไร ไม่ต้องซื้อเลยเพราะว่าเราถูกหลอก เนี่ย ดึงออกมามันจะเป็นเส้นสำลีหมูที่ไหนมันจะแช่น้ำแล้วมันจะเป็นเส้นเนี่ย ไว้ใจใครไม่ได้เลยไม่ว่าเมืองจีนเมืองไทยเดี๋ยวนี้เลียนแบบกันหมด ขอให้โพสต์ต่อๆกันไปด้วยนะคะ นี่ขนาดตลาดตันติชัยแม่ค้าเล็กๆแต่เราไม่ไปต่อว่าหรอก จะมีปากมีเสียงกันเปล่าๆ นี่มันมีนิดเดียวนะขนาดไส้นิดเดียวก็ยังโกงกันเลย ดึงไม่ขาด ดึงก็เป็นเส้นขาวๆ แต่มันย้อมสีอ่ะเนี่ยหมูอะไรถ้าเรามาแช่น้ำมันก็ยุ่ยไปหมดแล้วเนี่ย ไม่ได้ มาดิสเครดิตใครนะเนี่ย มาเห็นมันเป็นอย่างนี้เราก็มาบอก ต่อๆกันเพื่อ สุขภาพลำไส้ ของคนเราที่ไปซื้อมันตกเป็นเหยื่อเขานี่